สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนู แกงพะแนงหมูคีโตนะคะ อันนี้ลืมถ่ายตอนแรกนะคะ ก็เอาหัวกะทิมาผัดกับพริกแกงก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ ผัดผัดผัด นี่นะคะ ได้ที่เราก็เทกะทิทั้งหมดลงไปนะ อยากได้น้ำกะทิข้นๆก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ก็จะได้ข้นๆไว้ราดเส้นราดข้าวบุกกินนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ ปรุงรสเพิ่มนะคะ ด้วยน้ำตาลหล่อฮังก้วยนะ ความหวานก็เลือกเอาตามใจชอบเลยค่ะ หวานเค็มเลือกตามที่ชอบเลยนะ ไม่มีสัดส่วนตายตัวนะคะ พอเคี่ยวไปได้ที่นะคะ เราก็จะเตรียมพริกซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ ลงไปโรยหน้าเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แกงพะแนงหมูคีโตนะคะ วันนี้เราไม่ได้กินอย่างเดียวนะ ต่อด้วยนี่ค่ะ หนังไก่นะคะ เราจะล้างหนังไก่นะคะ แล้วก็เอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แค่นี้ง่ายๆเลยเนาะ ก็จะได้หนังไก่ทอดกรอบๆนะคะ อันนี้เรากินกับเส้นไข่ขาวนะคะ เป็นเส้นหมี่ไข่ขาวนะ แหม กับหนังไก่ทอดกรอบๆนะคะ โรยเกลือ นี่ชมพูไปนิดนะคะ เขาจะเค็มๆหวานๆนะ อร่อยเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่เส้นไข่ขาวนะ อร่อยมากทุกคน ให้โปรตีนสูงด้วยนะคะ อืม น้ำแกงเข้มข้นใช้ได้เลย อร่อยมากๆเลย เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะ อืม อันนี้เราใช้สันคอหมูนะคะ เนื้อหมูก็จะนุ่มมาก เดี๋ยวลองมาชิมหนังไก่ทอดกันดูนะคะ ว่าจะกรอบแค่ไหน ไปฟังเสียงกันค่ะ
กรอบมาก
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ